สวัสดีค่ะ Tida Channel มารายงานราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งราคาปรับเพิ่มขึ้น ราคาทรงตัวและราคาปรับลดลงค่ะ เริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง ราคาอยู่ที่ เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ศรีราชาหยุด เนินหินหยุด บางปะกง เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะบางทราย เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ต่อกิโล นครหลวง เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาเพิ่มขึ้นมานะคะ สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี หกบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด มันเส้น เอฟ โอ บี เกาะสีชัง สองร้อยห้าสิบสองถึงสองร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ สิบสามบาทสิบ สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สองบาทสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ ระยอง สองบาทสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา สองบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลสระแก้ว สองบาทถึง สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ นครราชสีมา หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงมาค่ะ ร้อยเอ็ด สองบาทสิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาลดนะคะ มหาสารคาม สองบาทห้า สตางค์ถึง สองบาทสิบ สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น สองบาทห้า สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงมาค่ะ อุดรธานีมันรวม หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล กากแห้งโรงอาจชลบุรีอำเภอเมือง สามบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สี่บาท ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ โคราชอำเภอเมือง สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ถึง เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทต่อกิโล ข้าวโพด เก้าบาทห้า สตางค์ถึง เก้าบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงมานะคะ ข้าวโพด ก็มีทั้งปรับขึ้น ปรับลง แล้วก็ทรงตัวค่ะ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ราคามันสำปะหลัง คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย